นี่ครับเนื้อตัวยอดบัวงามลูกกันทระครับ ไฟนี้ไฟที่สามครับเจอกับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย ใครชนะก็เข้ารอบครับส่วนผู้แพ้ก็ยังมีโอกาส เจอผู้ชนะของคู่แรกครับผู้แพ้ยังไม่ตกรอบ วันนี้ภาคที่สามครับ ผัดแพ้ผัดชนะกันมา ชนะน็อกด้วยกันทั้งคู่ครับเดี๋ยววันนี้ครับ รู้เรื่องครับคู่ที่สองศึกมวยไทยเจ็ดสีวันนี้เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่สาย บี ครับ สองสามแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมยอดบัวงามลูกกันทระครับ
ครับไฟนี้ชกกับ
ยอดเหล็กแหลมครับ
ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยเราเคยเจอกับเขาไหม
เคยครับ
เจอกันกี่ครั้งครับ
สองครั้งครับ
สองครั้งผลเป็นไงบ้างครับ
ผัดแพ้ผัดชนะมาครับ
ผัดแพ้ผัดชนะแล้วก็เป็นการชนะน็อกทั้งคู่ใช่ไหม
ครับ
ครับไฟล่าสุดเราก็ชกกับใครเอ่ย
ลุงสยานฟ้าครับ
ผลเป็นไงครับ
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนวันนี้ครั้งที่วันนี้ไฟที่สองของมวยรอบ เรามั่นใจไหม
มั่นใจครับ
ว่าเราจะเข้ารอบนะ
ครับ
ถ้าแพ้ก็ยังมีโอกาสแก้ตัว
ครับ
แต่ชนะก็เข้ารอบเลยนะ การฟิตซ้อมไฟนี้กี่วันครับ
เกือบเดือนได้
เกือบเดือนซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ที่ค่ายมวยลูกกันทระครับ
ลูกกันทระนี่อยู่จังหวัดไหนครับ
มหาสารคาม
มหาสารคามร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับยอดบัวงามเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
มหาสารคามครับ
อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
อายุปีนี้สิบเก้าแล้ว
ส่วนสูงโดยประมาณครับ
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับผม
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
ครับชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งครับ
ประมาณห้าสิบได้ครับ
อ่ะฝากถึงแฟนคลับที่ติดตามเชียร์บ่ายนี้หน่อยครับ
ฝากติดตามเชียร์ผมด้วยนะครับ
บ่าย
เต็มที่แน่นอนครับ
บ่ายนี้เต็มที่นะครับขอบคุณมากครับ